มารวยชวนฟัง ถ้าคุณไม่มีเวลาอ่าน เราจะมาอ่านให้คุณฟัง ไม่จำเป็นต้องคบค้าสมาคมกับคนที่ไม่รักษาเวลา เพราะมีแต่จะทำให้ความกระตือรือร้นและพลังงานของเราถดถอย ที่มาหนังสือ นิสัยเศรษฐี คนมีดีไม่ได้มีแค่เงิน ผู้แต่งโทนี่โนะนากะ บรรดามหาเศรษฐีทั้งหลายที่มีความสุขและมีผู้คนห้อมล้อมมากมาย นอกจากความร่ำรวยที่พวกเศรษฐีมีอยู่เต็มเปี่ยมแล้ว ที่มาหลายอย่างที่สนับสนุนให้พวกเขาได้มาซึ่งความร่ำรวยมาจากอะไร เป็นสิ่งที่น่าสนใจ น่าศึกษา เราลองมาศึกษาพฤติกรรมของเศรษฐีทั้งหลาย เผื่อว่าเราอาจจะได้เป็นเศรษฐีกันบ้าง การใช้ชีวิตของเศรษฐีจะมีองค์ประกอบหลักๆอยู่สี่อย่าง เรามาลองดูกันนะคะว่า แต่ละเรื่องมีความสำคัญกับการใช้ชีวิตของเศรษฐีอย่างไร หนึ่ง เงิน อันนี้ไม่ต้องพูดถึง เพราะบรรดาเศรษฐีทั้งหลายจะรู้จักวิธีการใช้เงิน วิธีเก็บเงิน และวิธีการจัดการกับเงินที่ตนเองมีอยู่ ที่สำคัญคือมีวิธีการต่อยอดให้เงินต่อเงินเพื่อสร้างเสริมให้ร่ำรวยยิ่งขึ้น สอง มิตร เศรษฐีมักจะมีศิลปะในการเลือกคบคน ซึ่งเขาจะเลือกคบคนทั้งคนที่ชอบและไม่ชอบ โดยเศรษฐีมักจะเป็นผู้ฟังมากกว่าผู้พูด เพราะว่าการเป็นผู้ฟังที่ดีด้วยการตั้งใจฟังสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามพูดนั้น เป็นกฎข้อหนึ่งที่จะทำให้ผู้อื่นชอบ และยังได้ข้อคิดเพิ่มอีกมากมายอีกด้วยค่ะ ดังนั้นพวกเศรษฐีมักจะเป็นผู้ฟังมากกว่า สาม เวลา นิสัยเศรษฐีมักจะบริหารและแบ่งเวลาได้ดี และมีระเบียบวินัยเคร่งครัดในการรักษาเวลา พูดอีกอย่างก็คือ หากตัดสินใจไปแล้วว่า เวลานี้จะทำสิ่งนี้ ก็ต้องปฏิบัติตามที่ตั้งใจไว้ให้ได้ตามเวลาที่กำหนด ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิต การเที่ยวเล่น หรือแม้แต่การเข้านอน เพราะทุกๆนาทีมีค่า ไม่ปล่อยเวลาให้เปล่าประโยชน์ พวกเศรษฐีจะวางเป้าหมายชีวิตไว้ชัดเจน โดยการวางแผนเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายอย่างรัดกุม และปฏิบัติตามตารางที่วางไว้อย่างเคร่งครัด และรวมไปถึงการให้ความเคารพแก่เวลา สี่ สุขภาพ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอีกข้อหนึ่งนะคะ คนที่มีสุขภาพดี พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นมหาเศรษฐี หรือคนที่ยากจนแค่ไหนก็หนีไม่พ้นเรื่องความเจ็บป่วยและความตาย ซึ่งทุกคนต้องพบเจอด้วยกันทั้งสิ้น ดังนั้นจึงควรเตรียมการตั้งรับการป้องกัน การป้องกันคือการดูแลเอาใจใส่กับสุขภาพ เพื่อไม่ให้ความเจ็บป่วยมาเป็นอุปสรรคต่างๆในการดำเนินชีวิต ส่วนการตั้งรับคือ เราต้องสามารถรับมือถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน ต้องรีบทำการรักษา เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับนิสัยของเศรษฐี นอกจากนี้ยังมีประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจอีกหลายประเด็นในหนังสือเล่มนี้ ซึ่งหากใครสนใจสามารถหาอ่านได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ นิสัยเศรษฐี คนมีดีไม่ได้มีแค่เงินค่ะ คุณสามารถอ่านหนังสือดีๆ ทางด้านการเงิน การลงทุน เพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดมารวยค่ะ เปิดโลกแห่งการลงทุน มารู้ที่มารวย